สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมโดยในวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการเมืองกันก่อนเลยนะคะโดยเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณที่ทำการพรรคภูมิใจไทยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงแก่สื่อมวลชนค่ะภายหลังรับสนองพระบรมราชโองการค่ะโดยกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันนี้โดยตระหนักดีว่าการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดหลายด้านค่ะแล้วก็แต่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมั่นใจว่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะมุ่งมั่นทุ่มเททำงานอย่างเต็มกำลังค่ะเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวพ้นวิกฤตที่กำลังเผชิญอยู่โดยเร็วที่สุดนะคะโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบพระคุณพี่น้องประชาชนค่ะที่มอบความไว้วางใจผ่านการลงคะแนนเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะพรรคประชาชนค่ะที่สนับสนุนให้ตนเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ขอบพระคุณพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้แก่พรรคกล้าธรรมนะคะพรรคพลังประชารัฐค่ะพรรคประชาธิปไตยใหม่แล้วก็รวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ให้ความไว้วางใจจนทำให้รัฐบาลชุดนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วก็ประเทศไทยนะคะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าแม้รัฐบาลจะมีข้อจำกัดในด้านของเวลาการทำงานค่ะเนื่องจากว่าข้อตกลงการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็คือขอให้พี่น้องประชาชนมีความเชื่อมั่นค่ะแล้วก็ไว้วางใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำงานด้วยความทุ่มเทเพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็นำประเทศไทยให้หลุดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตค่ะรัฐบาลจะเร่งแก้ไขปัญหา สี่ ด้านที่เป็นภัยคุกคามแล้วก็ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนก็คือ หนึ่ง เรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะคะรัฐบาลจะดำเนินมาตรการลดรายจ่ายค่าครองชีพค่าพลังงานค่าเดินทางขนส่งให้แก่ประชาชนนะคะแล้วก็แก้ปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกรแล้วก็ผู้ที่มีรายได้น้อยสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและก็ชุมชนท้องถิ่นซึ่งเป็นฐานรากของสังคมไทยนะคะ สองก็คือปัญหาความมั่นคงค่ะรัฐบาลจะมีการดำเนินมาตรการแก้ปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาค่ะด้วยแนวทางสันตินะคะลดการสูญเสียของประชาชนโดยยึดหลักการของประเทศไทยเนี่ยต้องไม่เสียดินแดนค่ะแล้วก็คนไทยต้องไม่เสียประโยชน์การชดเชยให้กับประชาชนผู้ประสบภัยต้องได้รับอย่างเร่งด่วนแล้วก็ครอบคลุมทุกหลังคาเรือนด้วยนะคะสามปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติค่ะรัฐบาลจะจัดทำระบบเตือนภัยค่ะระบบป้องกันภัยแล้วก็ระบบการเยียวยาฟื้นฟูนะคะรวมไปถึงระบบการชดเชยค่าเสียหายให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็วทันท่วงทีสมเหตุสมผลแล้วก็เป็นธรรมค่ะสี่ในเรื่องของปัญหาภัยสังคมค่ะรัฐบาลจะปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์สแกมเมอร์การพนันแล้วก็การพนันออนไลน์อย่างจริงจังนะคะโดยสร้างความร่วมมือกับเพื่อนบ้านแล้วก็มิตรประเทศค่ะเพื่อที่จะ กำจัดภัยสังคมในทุกรูปแบบค่ะโดยการแก้ปัญหาทั้งสี่ด้านที่ได้กล่าวไปแล้วจะดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วโดยอาศัยความร่วมมือแล้วก็การประสานงานจากทุกฝ่ายนะคะนายกก็มั่นใจว่าด้วยประสบการณ์แล้วก็คณะรัฐมนตรีที่กำลังจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะสามารถทำงานได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวหรือว่าทดลองงานนะคะทุกคนก็พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่ตั้งแต่วินาทีที่ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะยึดมั่นในเรื่องของหลักกฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะแล้วก็จะไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนะคะก็จะให้เป็นไปตามกระบวนการทำงานตามกลไกที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับความยุติธรรมอย่างเท่าเทียมไม่มีการกลั่นแกล้งยัดเยียดหรือว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงนะคะนอกจากนี้ค่ะรัฐบาลจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเป็นไปด้วยความโปร่งใสค่ะเปิดเผยตรวจสอบได้แล้วก็สามารถที่จะอธิบายให้กับประชาชนนะคะรวมไปถึงคู่ความได้รับทราบอย่างชัดเจนค่ะหากว่ามีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องจะเร่งดำเนินการแก้ไขโดยทันทีนะคะภายใต้กรอบของกฎหมายก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยโปรดติดตามแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะคะในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ด้วยความเชื่อมั่นนะคะรัฐบาลชุดนี้ก็มีเป้าหมายในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะเพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะขึ้นตามกระบวนการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเร็วๆนี้และเมื่อถึงเวลานั้นก็จะมีการยุบสภาค่ะ ในภายในกรอบระยะเวลาสี่เดือนตามที่ได้มีข้อตกลงไว้กับทางพรรคประชาชนค่ะเพื่อที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชนในการที่จะกำหนดอนาคตของประเทศต่อไปนะคะอย่างไรก็ตาม แม้ว่าเวลาเนี่ยจะมีอยู่ไม่มากนักนะคะแต่ก็มั่นใจว่าด้วยการสนับสนุนจากทุกฝ่ายแล้วก็ความทุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มกำลังเนี่ยคุณผู้ชมจะสามารถที่จะ ก้าวข้ามวิกฤตค่ะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศได้นะคะดังนั้นตลอดระยะเวลาสี่เดือนนี้รัฐบาลจะไม่มีวันหยุดไม่มีการพักร้อนแล้วก็จะไม่ยอมให้ความเจ็บป่วยข้ออ้างใดๆมาขัดขวางการทำงานทุกคนเนี่ยจะต้องยืนหยัดทำงานเพื่อให้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะคะจะเร่งขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้ก้าวพ้นวิกฤตภายในระยะเวลาที่มีอยู่นะคะโดยเรื่องของการทำงานเนี่ยก็จะยึดมั่นเจตนารมณ์ให้ประชาชนนะคะอยู่ดีนะคะมีความมั่นคงในชีวิตอย่างยั่งยืนทั้งยังมุ่งสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาตินะคะเพื่อที่จะร่วมกันเป็นพลังในการพัฒนาประเทศไทยที่รักของเราสืบไปนะคะโดยนายกก็ได้มีการกล่าวทิ้งท้ายว่ายืนยันว่าจะไม่ทำให้เจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนที่มอบความไว้วางใจเนี่ยสูญเปล่านะคะแล้วก็ความจงรักภักดีต่อ สถาบันกษัตริย์นะคะรวมไปถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ด้วยความตั้งใจตั้งใจแน่วแน่ที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนทุกคนให้สมกับความไว้วางใจที่ได้รับมอบหมายให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะคุณผู้ชม และไปต่อกันที่อีกหนึ่งปัญหาใกล้ตัวของประชาชนในปัจจุบันค่ะเรื่องของหนี้นอกระบบนะคะที่ยังคงสร้างความเดือดร้อนให้กับหลายๆครอบครัวนะคะไปชมกันกับคลิปนี้นะคะอัยการกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบค่ะ
หนี้นอกระบบ คือปัญหาใหญ่ของชาติในปัจจุบันนี้ เมื่อพูดถึงหนี้นอกระบบบางคนยังไม่เข้าใจว่าหนี้นอกระบบคืออะไร หนี้นอกระบบในที่นี้หมายความถึงหนี้การกู้ยืมเงินระหว่างบุคคล ที่มิได้อยู่ภายใต้การกำกับการดูแลของสถาบันการเงินของรัฐ สถาบันการเงินของรัฐที่มีการควบคุม สถาบันการเงินดังกล่าวนั้นได้แก่ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลัง ส่วนการกู้ยืมเงินระหว่างบุคคลนะครับโดยทั่วไปนั้นระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการควบคุมโดยสถาบันการเงินของรัฐ การกู้ยืมเงินในกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กำหนดให้เรียกดอกเบี้ยกันไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี แต่หนี้นอกระบบจะมีการเรียกดอกเบี้ยส่วนใหญ่จะเป็นการเรียกดอกเบี้ยที่ผิดกฎหมาย เมื่อมีการเรียกดอกเบี้ยที่ผิดกฎหมายแล้วในคำพิพากษาศาลฎีกากำหนดไว้อย่างชัดเจนเลยว่า กรณีที่มีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราให้ถือว่าสัญญากู้ฉบับนั้นไม่มีดอกเบี้ยต่อกันเลย ในกรณีที่เป็นหนี้นอกระบบและมีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราหากลูกหนี้ไปจ่ายดอกเบี้ย ให้กับเจ้าหนี้ไปแล้ว อย่างเช่นกู้ยืมเงินไป หนึ่งหมื่น บาทแต่จ่ายดอกเบี้ย ไปแล้ว สองหมื่น บาท โดยจ่ายดอกลอยต้นเงินยังเหลือ หนึ่งหมื่น บาทอยู่เหมือนเดิม แสดงว่ามีการจ่ายเงินดอกเบี้ยไปเกินต้นเงินไปถึง หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองหมื่น บาทนะครับที่กำหนดไว้ดังกล่าวนั้นและได้จ่ายไปให้เจ้าหนี้แล้ว ศาลพิพากษาว่าเจ้าหนี้จะเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ยกเว้นต้องนำมาหักกับต้นเงิน เพราะฉะนั้นในกรณีที่มีหนี้นอกระบบแบบนี้เกิดขึ้น ให้ท่านไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัด ซึ่งตัวท่านอัยการจังหวัดนั้นเป็นประธานอนุกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบประจำจังหวัด อัยการจะทำการไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ ให้เจ้าหนี้และลูกหนี้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเมื่อมีการชำระดอกเบี้ยไปแล้ว สองหมื่น บาท สำหรับต้นเงิน หนึ่งหมื่น บาท ที่เหลืออยู่นั้นศาลบอกว่าให้นำดอกเบี้ย สองหมื่น บาทไปหักออกจากต้นเงิน หากท่านมาพบอัยการเจรจาไกล่เกลี่ยแบบนี้แสดงว่าในวันนั้น ต้นเงินของท่านต้องเป็นศูนย์ไปด้วยคือท่านไม่มีหนี้ต่อกันแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเป็นหนี้นอกระบบและมีการผ่อนชำระดอกเบี้ยไปบางส่วนแล้ว ท่านอย่าคิดและกังวลหรือวิตกว่าเมื่อมาเจรจากับอัยการแล้วท่านไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปจ่ายเจ้าหนี้ในส่วนที่เหลือ เพราะจากการเจรจาบางครั้ง ท่านอาจจะไม่ต้องจ่ายหนี้อีกแล้วก็ได้ ฉะนั้นนะครับท่านใดทุกข์ใจเดือดร้อนเกี่ยวกับหนี้นอกระบบถูกทวงหนี้ด้วยการข่มขู่ จะทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็ จะถูกดำเนินคดี ให้ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายได้ทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก สำนักงานและอีก สามสิบเจ็ด อำเภอ ทั่วประเทศครับ
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้ก็จะมาที่เรื่องของแวดวงสาธารณสุขกันบ้างนะคะโดยในแวดวงของแพทย์แผนไทยค่ะกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะร่วมกับบริษัทลาดพร้าวพลาซ่าจำกัดนะคะได้ลงนามบันทึกความเข้าใจค่ะเพื่อที่จะจัดตั้งศูนย์การแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกนะคะ นะคะแล้วก็ร้านรักยาไทยค่ะณ Imperial World ลาดพร้าวนะคะเพื่อที่จะมุ่งยกระดับมาตรฐานนะคะการให้บริการสุขภาพแผนไทยค่ะแล้วก็สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับอุตสาหกรรมสมุนไพรไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลนะคะสำหรับพิธีลงนามเนี่ยก็จัดขึ้นณกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะโดยมีนายแพทย์สมเลิศจึงสมานนะคะอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นประธานในพิธีค่ะร่วมด้วยนางณัฐการทองประดับนะคะกรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทลาดพร้าวพลาซ่าจำกัดเป็นผู้ลงนามความร่วมมือนอกจากนี้ยังมีผู้ร่วมลงนามแล้วก็พยานสำคัญก็ได้แก่นายสมศักดิ์กรีชัยค่ะรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะเภสัชกรดรปรีชาหนูทิมค่ะผู้ช่วยอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนายธันวาบัวมหกุลค่ะผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะโดยนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานค่ะอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยก็ได้กล่าวว่าความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่เพียงเป็นการเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพทางเลือกที่มีคุณภาพให้กับประชาชนเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นกลไกสำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสุขภาพค่ะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดของผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะมีมูลค่าประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะบันทึกความเข้าใจนี้มีระยะเวลา สาม ปีด้วยกันนะคะก็ตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะโดยทางกรมแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะจะมีการรับผิดชอบในการจัดตั้งแล้วก็พัฒนาศูนย์พร้อมทั้งจัดหาบุคลากรนะคะแล้วก็องค์ความรู้ในขณะที่บริษัทลาดพร้าวพลาซ่าจำกัดก็จะสนับสนุนพื้นที่เช่าในราคาพิเศษค่ะแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะคะ ด้านของนางณัฐการทองประดับค่ะกรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทลาดพร้าวพลาซ่าจำกัดนะคะก็มีการเปิดเผยว่าการจัดตั้งศูนย์การแพทย์แผนไทยในศูนย์การค้าเนี่ยจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคค่ะแล้วก็เพิ่มทางเลือกในด้านสุขภาพที่หลากหลายนะคะพร้อมทั้งตอบสนองกระแสเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่กำลังเติบโตอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะการลงนามครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมืออันแข็งแกร่งระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะในการสร้างเศรษฐกิจสุขภาพไทยให้แข็งแรงควบคู่ไปกับการสืบสานภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะมาที่เรื่องของการเฝ้าระวังโรคโปลิโอกันบ้างค่ะคุณผู้ชมรอบนี้มาจากทางฝั่งของสปป.ลาวนะคะโดยกรมการควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เผยว่ามีรายงานผู้ป่วยนะคะชนิด ซี วี ดี พี วี วัน ค่ะในแขวงสวรรณเขตนะคะสปป.ลาวแล้วก็พบว่าผู้ป่วยมีประวัติมาที่จังหวัดมุกดาหารในช่วงเวลาสั้นๆค่ะในช่วงขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการสอบสวนหาผู้ป่วยเพิ่มเติมนะคะพร้อมทั้งตรวจสอบสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เสี่ยงด้วยนะคะเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนายแพทย์ภานุมาตร ยานเวชกุลค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้กล่าวว่าจากการประเมินเนี่ยพบว่ามีความเสี่ยงปานกลางถึงสูงนะคะทั้งในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ตามแนวชายแดนค่ะเนื่องจากความครอบคลุมวัคซีนในบางพื้นที่เนี่ยยังต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานค่ะอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่พบผู้ป่วยในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนหาผู้ป่วยเพิ่มเติมรวมถึงตรวจสอบสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เสี่ยงนะคะโดยนายแพทย์ภานุมาตรก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่ามาตรการที่ควบคุมโรคเนี่ยได้มีการดำเนินการแล้วค่ะได้แก่อันดับแรกเลยก็คือการยกระดับการเฝ้าระวังให้เข้มข้นนะโดยให้รายงานผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉียบพลันนะคะทุกสัปดาห์เลยสองก็คือค้นหาผู้ป่วยแล้วก็ผู้สัมผัสเชิงรุกค่ะพร้อมมีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจด้วยนะคะสามตรวจสอบสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นน้ำเสียนะคะแล้วก็บ่อเกรอะในพื้นที่เสี่ยงรวมทั้งรณรงค์เสริมภูมิคุ้มกันวัคซีนโปลิโอด้วยนะคะในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี แล้วก็เด็กต่างชาติในพื้นที่ชายแดนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีค่ะนอกจากนี้ยังมีการทบทวนแล้วก็ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกระดับด้วยนะคะในโซนของด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการเพิ่มมาตรการคัดกรองนะคะผู้เดินทางหากว่ามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็จะถูกส่งสอบสวนทันทีค่ะสำหรับประชาชนที่มีแผนเดินทางไปยังสปป.ลาวค่ะก็แนะนำนะคะให้ตรวจสอบภูมิคุ้มกันของตนเองและหากยังรับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์เนี่ยก็ควรที่จะเข้ารับวัคซีนกระตุ้นก่อนเดินทางด้วยกรมควบคุมโรคก็ขอย้ำว่าขณะนี้ประเทศไทยยังสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็ขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองนะคะพาบุตรหลานนะคะเข้ารับวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์ด้วย รักษาสุขอนามัยอย่างเช่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดเป็นประจำนะคะหากว่าพบเด็กที่มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเฉียบพลันเนี่ยก็ให้รีบพาไปพบแพทย์ทันทีค่ะทั้งนี้เรื่องของการรับวัคซีนยังคงมีประโยชน์สามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันโปลิโอและก็ป้องกันการเกิดโรคได้นะคะหากว่ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางสายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
การกลับมาของการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีวานรผู้กล้าหาญจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาสู่การแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพวันที่ หก พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดให้จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
กลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้ก็จะมาที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะโดยเมื่อวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะณโรงแรมเดอะเวสทินแกรนด์สุขุมวิทกรุงเทพมหานครค่ะนางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ค่ะปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานกิจกรรมเปิดตัวหรือ Kick Off นะคะภารกิจ Thailand Green Tourism Plan สองพันสามสิบ ค่ะภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า Thailand Green Plan สองพันสามสิบ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะโดยมีนายจาตุรนต์ภักดีวณิชค่ะอธิบดีกรมการท่องเที่ยวก็ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็องค์กรระหว่างประเทศที่เข้าร่วมอย่างคับคั่งนะคะโดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อที่จะประกาศความพร้อมของประเทศไทยค่ะในการก้าวเข้าสู่การเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนระดับโลกนะคะโดยมุ่งเน้นเรื่องการยกระดับคุณภาพของแหล่งท่องเที่ยวและก็ผู้ประกอบการไทยให้ได้มาตรฐานสากลค่ะสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็การทำรงคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมเพื่อส่งต่อมรดกการท่องเที่ยวที่มีคุณค่าแก่คนรุ่นใหม่ต่อไปนะคะภายในงานมีการเปิดตัวตราสัญลักษณ์ค่ะคุณผู้ชมมาตรฐานความยั่งยืนของประเทศไทยนะคะหรือว่า Thailand Good Travel ค่ะซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพให้กับแหล่งท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวสถานประกอบการที่พักขนาดเล็กซึ่งก็ไม่เกินห้าสิบห้องนะคะแล้วก็ธุรกิจนำเที่ยวที่ดำเนินงานตามเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมสังคมวัฒนธรรมนะคะและเศรษฐกิจอย่างสมดุลนอกจากนี้ยังมีการจัดเสวนาในหัวข้อที่มีชื่อว่าการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวและผู้ประกอบการสู่มาตรฐานในระดับสากลค่ะโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์แก้วตาม่วงเกษมนะมิสเตอร์ปีเตอร์ริชาร์ดค่ะผู้แทนจากทาง Travel Life for Tour Operator ค่ะแล้วก็นางสาวธินรัตน์พิทักษ์พงษ์เจริญค่ะผู้อำนวยการอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะร่วมแลกเปลี่ยนแนวคิดแล้วก็ประสบการณ์เปิดตัวภารกิจ Thailand Green Tourism Plan สอง พันสามสิบ นะนับเป็นก้าวสำคัญในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมในฐานะผู้นำด้านการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็ยืนหยัดบนเส้นทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นแก่ชุมชนนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาคมโลกต่อไปด้วยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้ปิดฉากกันไปแล้วอย่างสมบูรณ์นะคะคุณผู้ชมกับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกค่ะในวันนี้เราก็จะมาชมสรุปทัวร์นาเมนต์นี้กันนะคะโดยเราจะมาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันชิงอันดับที่สามกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขันชิงอันดับที่สามค่ะทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะคะเอเชียเพียงหนึ่งเดียวที่เข้ามาในรอบนี้ก็ต้องบอกว่านัดนี้หลายคนคิดว่าน่าจะจบสามเซตรวดไม่ยากนะคะเพราะว่าทางบราซิลเนี่ยนำไปก่อนสองเซตนะคะด้วยคะแนนที่ห่างมากทีเดียวนะคะยี่สิบห้าต่อสิบสองและ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณผู้ชมเพราะว่าญี่ปุ่นสามารถยื้อทางบราซิลได้ในเซตที่สามค่ะที่ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยกลับมามีลุ้นเส้นทางขึ้นโพเดียมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เซตที่สี่ต้องบอกว่าสาวๆจากแดนปลาดิบเนี่ยพวกเธอสู้สุดใจจริงๆนะคะแล้วก็สามารถลากดิวนะคะกับทางบราซิลปิดเซตที่สี่ที่ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า นะคะทำให้ต้องไปลุ้นกันต่อในเซตที่ห้านะคะซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็สู้กับบราซิลได้อย่างสูสีจริงๆนะคะต้องลุ้นกันถึงดิวเลยนะคะแต่สุดท้ายบราซิลค่ะก็ปิดไปได้ที่ สิบแปดต่อสิบหก นะคะเหรียญทองแดงก็เป็นของบราซิลทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยก็อกหักพลาดขึ้นโพเดียมอีกครั้งหนึ่งนะคะจากการแพ้บราซิลต่อเนื่องจากครั้ง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะแต่ว่านัดนี้ต้องชมจริงๆเลยก็คือผู้เล่นรุ่นใหม่นะคะอย่างโยชิโนะซาโตะทำแต้มได้มากถึง สามสิบสี่ แต้มนะคะก็ใกล้เคียงกับกาบี้ของบราซิลเลยที่ทำไป สามสิบห้า แต้มนะคะซึ่งก็ถือว่าสำหรับทีมชุดนี้ของญี่ปุ่นก็ทำได้ดีเลยแม้ว่าจะเป็นการขึ้นมานำทีมปีแรกของกัปตันอิชิกาวะมาอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มาที่รอบชิงชนะเลิศค่ะคุณผู้ชมก็สนุกดุเดือดไม่แพ้กันค่ะอิตาลีก็พบกับทางด้านของตุรกีนะนัดนี้อาจจะต่างจากรอบชิงที่สามหน่อยตรงที่ว่าคราวนี้เนี่ยอิตาลีและตุรกีแลกกันไปคนละเซตเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วตุรกีก็ได้เซตก่อนที่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า แล้วอิตาลีมาได้คืนที่ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม นะคะแต้มห่างมากทีเดียวเลยเซตที่สามนะคะรูปเกมค่อนข้างสูสีมากค่ะเป็นอิตาลีที่ปิดได้ที่ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ นะแต่ท้ายที่สุดเกมนี้ไม่ได้จบที่สี่เซตค่ะเพราะว่าตุรกียื้อไว้ได้ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และเซตที่ห้าควีนก็ยังเป็นควีนค่ะคุณผู้ชมอิตาลีชนะ สิบห้าต่อแปด นะคะคว้าแชมป์โลกเป็นผลสำเร็จสำหรับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่า เอ็ม วี พี ของทัวร์นาเมนต์นี้นะคะคุณผู้ชมก็ตกเป็นของอเลสเซียออโรค่ะเซตเตอร์ของทีมชาติอิตาลีนะคะซึ่งก็ คว้ารางวัล Best Setter มาครองได้อีกด้วย ส่วนตำแหน่ง โอ เอช ก็ได้แก่กาบี้ของทางบราซิลนะคะแล้วก็กัปตันอิชิกาวะมายุของญี่ปุ่นนะคะ โอ พี พี ก็ได้แก่วากัสของทางตุรกีค่ะ ส่วนตำแหน่ง Middle Blocker หรือว่า เอ็ม บี เนี่ยก็ได้ทางเอดาแอเดมของทางตุรกี แล้วก็แอนนาแอนนาดาเนซี่ของทางอิตาลีนะคะ ส่วนลิเบโรก็จะเป็นทางโมนิก้าเดเจเนโรของทางอิตาลีนั่นเองนะคะหลังจากจบวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะคะ ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเองก็ได้รับคำชื่นชมมากมายในฐานะเจ้าภาพปีนี้นะคะ โดยล่าสุดเนี่ยทางประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะคะประธานฟาบิโอ อาเซเวโดก็ได้สื่อสารความประทับใจอย่างมากนะคะต่อประเทศไทยค่ะ โดยชมในทุกแง่มุมของการจัดงานนะคะตั้งแต่เรื่องของสถานที่แข่งขันนะคะแล้วก็การบริการแฟนๆที่เข้าชม แล้วก็เรื่องของโครงการด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในแต่ละสนามด้วยนะคะ โดยท่านประธาน เอฟ ไอ วี บี นะคะก็ได้กล่าวแสดงความประทับใจอย่างลึกซึ้งต่อการจัดงานของประเทศไทยในทุกด้านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เรื่องของการแข่งขันที่มีคุณภาพระบบที่สะดวกสบายนะรวมไปถึงจุดเด่นอย่างเรื่องของการคัดแยกขยะในโครงการ Green Heart Event นอกจากนั้นก็ยังมีการสัมภาษณ์ของสำนักข่าวซินหัวด้วยนะคะท่านประธานฟาบิโอนะคะก็ยังชื่นชมเรื่องของความสำเร็จของรูปแบบของการแข่งขันค่ะที่ขยายทีมถึง สามสิบสอง ชาติรวมไปถึงการยกเอเชียโดยเฉพาะประเทศไทยนะคะเป็นศูนย์กลางเรื่องของความสำคัญของวอลเลย์บอลโลกทีเดียวนะคะแน่นอนว่าการที่ท่านประธานกล่าวชื่นชมแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมยังสะท้อนถึงศักยภาพของประเทศไทยในการจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะและยังเป็นสัญญาณที่ดีว่าในอนาคตเนี่ย ประเทศไทยเองนะคะอาจจะได้รับโอกาสความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอีกครั้งก็เป็นได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
กลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ค่ะช่วงเรื่องเล่าในต่างแดนนะคะดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมไปยังประเทศอินเดียค่ะแผ่นดินแห่งความศรัทธาและอารยธรรมโบราณอันยิ่งใหญ่นะคะโดยสถานที่ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้เป็นหนึ่งในสถานที่มหัศจรรย์ทางศิลปะและศาสนาค่ะที่ทำให้ผู้มาเยือนต้องขนลุกในความอลังการนั่นก็คือถ้ำเอโรราค่ะ ถ้ำเอลโลราเนี่ยตั้งอยู่ที่รัฐมหารัฐตระนะคะห่างจากเมืองอรังกาบาดไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ สิ่งที่ทำให้ถ้ำแห่งนี้โดดเด่นไม่เหมือนใครก็คือ ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงถ้ำธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นแหล่งโบราณสถานที่เกิดจากการแกะสลักภูเขาหินภูเขาไฟทั้งลูกออกมาเป็นศาสนสถานกว่า หนึ่งร้อย แห่งนะคะ ฟังแล้วอาจจะนึกไม่ออกแต่ว่าลองจินตนาการดูนะคะว่าภูเขาทั้งลูกถูกสกัดเจาะแล้วก็แกะสลักอย่างประณีตจนกลายเป็นวิหารถ้ำที่มีเสาประตูระเบียง แล้วก็งานประติมากรรมงดงามราวกับว่าสร้างจากมือมนุษย์เหนือธรรมชาติเลยทีเดียวนะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการถูกยกให้เป็นหัวใจของเอลโลราก็คือวิหารไกรลาสค่ะ ศาสนสถานของศิวะมหาเทพนะคะ วิหารแห่งนี้ถูกแกะสลักลงไปในหินก้อนเดียวที่ทั้งก้อนมีขนาดใหญ่พอๆกับวิหารกรีกโบราณทั้งหลังเลยทีเดียวแล้วเชื่อหรือไม่คะว่ากว่าจะเสร็จสมบูรณ์ต้องใช้แรงงานช่างฝีมือหลายพันคน แล้วก็ใช้เวลายาวนานกว่าร้อยปีนะคะ ในตำนานเล่าถึงที่มาการสร้างว่ากษัตริย์แห่งราชวงศ์ราษฎรกุนะคะ ทรงตั้งสัตย์อธิษฐานต่อพระศิวะค่ะ หากว่าพระชายาหายจากอาการประชวรก็จะสร้างวิหารแห่งนี้ถวายนะ และเพื่อให้เสร็จโดยเร็วพระองค์ถึงกับสั่งให้เริ่มแกะสลักจากด้านบนลงล่างต่างจากวิหารทั่วไปที่จะสร้างขึ้นจากพื้นดินนะคะ ผลลัพธ์ก็คือวิหารไกรลาสที่ยิ่งใหญ่ตระการตาจนทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะว่าช่างโบราณเนี่ยทำกันได้อย่างไรนะคะ สิ่งที่ทำให้ถ้ำเอลโลรามีความพิเศษมากขึ้นก็คือ ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสนสถานของฮินดูเท่านั้น แต่ว่ายังมีถ้ำของศาสนาพุทธ ศาสนาเชนนะคะรวมไปถึงรวมไปอยู่ด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นสถานที่เดียวที่สะท้อนถึงเรื่องความหลากหลายทางศาสนาที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบในสมัยโบราณเลยทีเดียวนะคะมีทั้งพระพุทธรูปนั่งสมาธิเจดีย์วิหารพระศิวะนะคะแล้วก็งานแกะสลักเทพเจ้าตามความเชื่อเชนนะคะเรียงรายอยู่ในพื้นที่เดียวกัน จากประสบการณ์ของผู้ที่เคยเดินเข้าไปที่ถ้ำแห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่ารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อบอวลอยู่ในอากาศนะคะบางก็บอกว่าเป็นพลังแห่งศรัทธาที่สั่งสมมานับพันปีบ้างก็เชื่อว่าเป็นแรงสั่นสะเทือนจากเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในหินผานะ ปัจจุบันถ้ำเอลราก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกนะคะ แล้วก็ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้แวะมาเยือนนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ชื่นชมความงามงานศิลป์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ก็เพื่อสัมผัสพลังงานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ใครหลายต่อหลายคนรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในดินแดนเทพเจ้านั่นเองนะคะ อาจกล่าวได้นะคะว่าถ้ำเอลราแห่งอินเดียไม่ใช่เป็นเพียงแค่โบราณสถานที่ล้ำค่าและงดงามหากแต่เป็นบทเรียนจากประวัติศาสตร์ค่ะ ที่สะท้อนพลังใจของมนุษย์อย่างแท้จริงเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะ ดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ